สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิณกับพ่อกับแม่จะไปลอยกระทงค่ะวัดแถวบ้านแม่ค่ะ
วันนี้เป็นวันลอยกระทง
เออเออ
เราไปลอยกระทงกัน
เออเออแต่มาดูมารีวิวกระทงหน่อยแม่จะทำเองนะเนี่ย
ที่วัดกัน 3 คน มาโอ้ยสวยงามมากขนาดนี้
ทำแป๊บเดียวนะเนี่ย
ฝีมือดีจังเลยฝีมือ
ฝีมือไหมฝีมือไหม เอ้ยดูคนนี้สิ ลืมไฟแช็กไม่ได้ยังไง
ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับเพราะว่า ใบตองก็ขอข้างบ้าน
ใช่
ตอกเข็มก็ขอหน้าบ้าน
ทานก็ขอข้างบ้านด้วย
ฟรีทุกอย่างวันนี้
ธูปเทียนเท่านั้น
วันนี้วันลอยกระทงไปลอยกระทงกันดีกว่าครั้งแรกในชีวิตของน้องปิณที่ลอยกระทงนะครับผม
ที่ได้ซื้อ เดี๋ยวแม่ไปเอาไฟแช็กด้วย ปิณดีใจไหมคะเย่ๆหน่อยเร็ว
เย
เดี๋ยวไปเจอ้กันที่วัดนะคะ
เรามาที่ไทย <laughs> ไม่ใช่เรามาที่ลอยกระทงแล้ว นะครับอันนี้ก็คุณ ให้คุณแม่ไปลอยให้ พี่ปิณกับป้าปา
ปินอยู่กับป้าปาค่ะ
ไว้บนฝั่งนะครับ
ปินคะหันหน้าไปหาปาหน่อยได้ไหมคะ
นี่วันนี้เรามาลอยกระทงกัน นะครับผม โอเคงั้นฝากคุณแม่
เดี๋ยวแม่ถืออันนี้พ่ออ๋อ
ลอยให้หน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงป้าปา ถือให้ อ่ะคุณแม่เอา น้องปิณมาให้ป้าปา เอากล้องไป
เอากล้องไป โอเค
ระวังนี่ก่อน
ระวังกันระวังกัน
มา โอเคเดี๋ยวแม่ลงไปลอยนะครับ
ค่ะกลัวพี่ปิณตุ๊บป่องนะคะ
มา
โอเค
ตึ๊บ โอเค
แม่จะเป็นตัวแทนของ
แม่จะอธิษฐาน
ใช่
แทนต้องอธิษฐานแล้วเมื่อกี้ ขอให้
ขอให้น้องปีนสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
ขอให้ครอบครัวเราสุขภาพแข็งแรงทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอเค ครับผม
ไปเราไปลอยธูปลอยสู่ฝากพระแม่คงคาไปนะลูกนะ
โอเค ฝากคุณแม่ไปลอยให้ค่ะ เอาไม่กลัวไม่กลัวเอาป้าอยู่บนฝั่งค่ะ แม่ลงไปลอยให้แล้วแม่ระวังนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับแม่โอเค โอเคคุณแม่ลอยให้แล้ว ขอให้ปีใหม่ ปีหน้าเป็นวันที่ดีวันที่ดีของครอบครัวเรา นะครับ เย้แม่ทำดีไม่จมด้วย เย้บ๊ายบายบ๊ายบายกระทงบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน Good โอเค เดี๋ยวปีหน้าคุณปิณโต มากกว่านี้นะครับก็จะไปลอยกันข้างล่างเหมือนเดิม
ใช่เดี๋ยวให้ปินรู้เรื่องกว่านี้ก่อน
ปีนี้ยังเด็กอยู่
ปีนี้
โอเค
เป็นปีแรกปิณก็เลยตกใจนิดหน่อยนะคะ
โอเคบ๊ายบา
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ